สบายดีพบกับช่อง บ๋อบบี่ Channel ทุกคน คือตอนนี้ ບ໋ອບບີ່ จะอ่ากาแบบ อยากให้คนกดติดตามช่อง YouTube ບ໋ອບບີ່ เยอะๆขึ้น และหลายๆขึ้นคือประเด็นตอนนี้คือแบบว่าช่อง YouTube ບ໋ອບບີ່ นั้นคนติดตามเยอะขึ้นแล้ว และการคนติดตามหลายขึ้นแล้วทุกคน และตอนนี้รู้สึกบ่ว่า ບ໋ອບບີ່ อยากให้ทุกคนนั้นช่วยเข้าไปกดกระดิ่งอ่ากับช่องของ ບ໋ອບບີ່ ให้ ບ໋ອບບີ່ แน่ คือตอนนี้คนที่ FC คนไทยเม้นมาเยอะมากเม้นมาทางช่อง YouTube ของ ບ໋ອບບີ່ Channel เนาะทุกคนเนาะคือ ບ໋ອບບີ່ แปลงไว้ก่อนและตอนนี้คือ ບ໋ອບບີ່ ให้ทุกคนนั้นช่วยเข้าไปอ่ากดกระดิ่งช่อง ບ໋ອບບີ່ เนาะซึ่ง ບ໋ອບບີ່ อยากให้ช่อง ບ໋ອບບີ່ นี่ผ่านช่องเนาะซึ่งแบบว่าอ่าคนเบิ่งเยอะขึ้นแล้ว คนกดไลค์เยอะขึ้นแล้ว แต่ว่ายังบ่ผ่านช่องเนาะโอ้ย ບ໋ອບບີ່ ก็อยากให้มันผ่านช่องนี่ล่ะทุกคนแบบว่าคนเบิ่งก็สิเยอะขึ้นแล้วก็แบบ แบบอ่าแบบยังบ่ทันผ่านช่องหั้นนะเออ ยังบ่ทันผ่านช่อง แต่ว่าอยากให้คนเขาเบิ่งเยอะขึ้นและอยากให้ผ่านช่อง YouTube เนาะคือตอนนี้ประเด็นเลยว่ายังบ่ผ่านช่อง โอ้ยอยากให้มันผ่านช่องนี่นะผ่านเขาจะว่าถ้าผ่านช่องแล้วสิสร้างอ่าสิสร้างอ่าบัญชีได้เนาะค่อยสิสร้างเป็นบัญชีบัญชีลาวเนาะสิสร้างเป็นบัญชีลาว แต่ว่าตอนนี้ประเด็นว่าคือแบบว่ายังบ่ทันผ่านช่องถ้าว่าผ่านช่องก่อนจะได้บัญชีนั้นอ่าบางคนก็ว่าว่าบ่ผ่านช่องก็ได้ว่าซั่นเฮ็ดแล้วมันบ่ได้เมื่อยแต่เฮ็ดแล้วนะบ่ได้นะว่าเขาเจ้าบอกว่าให้ผ่านช่องจะได้เขาเจ้าบอกว่าเขาก็งงบางคนก็ว่าบ่ผ่านช่องเฮ็ดได้บางคนบางคนก็ว่าผ่านช่องจั่งเฮ็ดได้เอ้าสิเอาท่าใดสูงง งงประเด็นตัวนี้แหละว่าผ่านช่องก่อนจะสร้างช่องจะสร้างบัญชีได้ว่าซั่นถ้าว่าบ่ผ่านช่องสร้างบัญชีบ่ได้เอ้าก็งง งง ประเด็นงงแล้วหนึ่งนะก็บ่รู้เลยว่าว่าผ่านช่องก่อนคือว่าบ่ผ่านช่องก่อนจะสร้างบัญชีได้ซึ่งอันนี้ ບ໋ອບບີ່ บ่รู้เด้อว่าผ่านช่องก่อนแล้วบ่ผ่านช่องก่อนจะสร้างบัญชีได้ ບ໋ອບບີ່ ก็ยังบ่รู้เลยว่า คือแบบ ບ໋ອບບີ່ แบบอยากเอายอดไลค์เยอะขึ้นและอยากให้คนติดตามเยอะขึ้น คือตอนนี้ ບ໋ອບບີ່ ก็คนติดตามฮอดฮอดส่ำนี้ ບ໋ອບບີ່ ก็ภูมิใจแล้ว ບ໋ອບບີ່ ก็ดีใจแล้ว คือแบบว่า แบบคนติดตามก็สิเยอะขึ้นแล้ว คนมาเบิ่งก็สิหลายแล้วนะ ซึ่งบ໋อบบี่ก็ดีใจแล้วบ໋อบบี่ก็โอ้ย ดีใจมากๆภูมิใจเยอะๆนะคะสำหรับที่อ่าคนที่เขาติดตามเยอะขึ้น และคนที่มาเบิ่งช่องของเราเยอะขึ้น และมี เอฟ ซี คนไหนมาเม้นหยอกเม้นหัว ซึ่งซี่บ໋อบบี่ก็ภูมิใจนะบ໋อบบี่ก็ จะดีใจเนาะคือแบบว่า ประเด็นเนาะคือแบบว่า คือแบบเราสร้างมาแล้วก็ จนฮอดปัจจุบันจุดนี้จนฮอดถึงปัจจุบันนี้บ໋อบบี่ก็จะดีใจเนาะคือบ໋อบบี่ก็จะเอาลงเรื่อยๆปล่อยลงช่องเรื่อยๆแต่ว่า ย้อนบ໋อบบี่ปล่อยลงช่องเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนนั้นกดกระดิ่งและกดหัวใจ ให้บ໋อบบี่เยอะๆขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง ซึ่งว่า ซึ่งบ໋อบบี่ก็อยากให้ทุกคนนั้น ช่วยเข้าไปติดตามเยอะๆแล้วก็ช่วยเข้าไปอ่า กดไลค์ให้เยอะๆทุกคน ซึ่งคนไหนที่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้บ໋อบบี่บ໋อบบี่ก็ขอขอบใจเด้อ เนาะซึ่งว่าบ໋อบบี่ก็แบบ ก็ภูมิใจแล้วก็แบบ แบบว่าบ໋อบบี่คือแบบบ໋อบบี่ตั้งใจแล้วก็บ໋อบบี่ภูมิใจเลยคือ แบบจะได้มาฮอดจุดจึงจุดนี้จะได้มาฮอดจนปัจจุบันนี้บ໋อบบี่ก็แบบว่า ก็ภูมิใจกับ ก็ภูมิใจกับกับตัวเองนี่แหละว่าเฮ็ดคลิปออกมา ซึ่ง เพื่อ เพื่อสิผ่านบ໋อบบี่บอกมาบ໋อบบี่บอกบ໋อบบี่กล้าเว้ากล้าแสดงออกมาเด้อว่า เพื่อสิผ่านฮอดถึงจุดนี้นะก็มีคนมาเว้าให้บ໋อบบี่ก็มีคนมาด่าแม่บ໋อบบี่เยอะมาก แต่ว่า บ໋อบบี่ก็ปะให้ก็จะเว้าโลด เว้าส่ำใดบ໋อบบี่ก็ยังบ่สำนึกดอกคนที่ว่าให้ให้บ໋อบบี่นะ เนาะซึ่งจะมาฮอดปัจจุบันนี้ซึ่งจะมาฮอดนี้เนาะบ໋อบบี่ก็แบบว่าก็ภูมิใจกับตัวเองเลยว่าคือแบบเฮ้ย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งจะให้ช่อง YouTube กูผ่านได้มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งกูจะเฮ็ดให้ช่อง YouTube กูได้เงิน ได้เงินทางช่อง YouTube ได้ และก็บ่ทันได้ผิดพลาดเลยว่าคนสิเว้าแนวใดก็ตามแต่คนสิมาด่าแนวใดก็ตามแต่คือคนสิมาดราม่าแบบใดก็ตามแต่เนาะคือบ໋อบบี่กล้าเว้ากล้าแสดงออกมาเลยว่าบ໋อบบี่ก็บ่เก็บมาใส่ใจแล้ว ผู้ใดจะว่าแนวใดก็อย่าผู้ใดอยากสิ ซีเรียสแนวใดก็อย่าบ໋อบบี่บ่เก็บเอามาใส่ใจแล้ว ซึ่ง อ่าบ໋อบบี่เฮ็ดเองเนาะบ໋อบบี่เฮ็ดเองบ໋อบบี่ทำเองบ໋อบบี่ช่อง YouTube บ่ให้ผู้ใดเฮ็ดให้เลยบ่ให้ผู้ใดสร้างให้เลยบ໋อบบี่เฮ็ดเอง บ໋อบบี่เว้าเองบ໋อบบี่เอาลงเองเนาะช่องของบ໋อบบี่เนาะคือแบบ บ่ให้ไผยุ่งยากเลยนะ ซึ่งทำอิดอีกก็บ໋อบบี่จะสร้างช่อง YouTube บ໋อบบี่ก็ไปเบิ่งคลิปของเจมองมา ของเจมองของนางดาว TikTok หั้นนะ มา แล้วบัดนี้ข้อยก็ว่า เออ คือเขาสร้างช่อง YouTube แล้วเขาเขาได้เงินเนาะ เขาได้โลเนาะ คนติดตามเยอะขึ้นเนาะ แล้วบัดนี้เพื่อว่าตัวเองมาเฮ็ดแล้วก็โอเคเพื่อมาฮอดปัจจุบันนี้ก็คือแบบว่า ดีใจ ได้ทำการซำนี้ก็บ่สำเร็จ แล้วได้เว้าออกมาก็สำเร็จแล้วได้เว้ามาถึงปัจจุบันนี้ถึงถึงฮอดถึงจุดนี้ ບ໋ອບບີ່ก็ดีใจและภูมิใจที่ว่า เราได้สร้างช่อง YouTube มาแล้วเราได้เฮ็ดปัจจุบันนี้แล้วก็คือแบบว่าดีใจ คือแบบภูมิใจ การเว้าการว่าก็สำเนียงแล้วบัดนี้นะ เว้าแฮ่ง แฮ่งอั่นแฮ่งเฮ็ดอั่นได้ส่ำใดแฮ่งเว้าไวกว่าเก่าทำอิฐนี่ ບ໋ອບບີ່อั่นขนมือขนแขนขนขามีสั่นเดๆๆๆเลยตอนนี้มันสิ้นละ มันสิ้นละไผสิเว้าแนวใดไผสิว่าแนวใดก็ตามแต่ ບ໋ອບບີ່บ่เก็บมาใส่ใจเด้อบัดนี้เด้อคือว่า ซึ่งไผสิเว้าแนวใดก็ตามแต่ไผสิมาดราม่าแนวใดก็ตามแต่ ບ໋ອບບີ່บ่เก็บมาใส่ใจแล้ว คือเว้าออกมานี่คอจะบ่มีเสียงแล้วเนาะซึ่งจะมาฮอดปัจจุบันนี้ ບ໋ອບບີ່ก็ขอขอบใจเด้อ ที่สำหรับที่ คนที่เข้ามาเม้นมีแฟนคลับ มี FC เนาะซึ่ง ບ໋ອບບີ່ก็เห็นแต่ใน TikTok ในช่อง YouTube ก็มีแล้ว TikTok ບ໋ອບບີ່จะบ่เล่นแล้วเด้อเล่นแต่ช่อง YouTube Facebook WhatsApp Messenger พอ และฉะนั้นคือ ບ໋ອບບີ່จะบ่เล่นหยังแล้ว ບ໋ອບບີ່จะตั้งใจเฮ็ดคลิปลงในช่อง YouTube เพื่อจะให้ช่อง YouTube ບ໋ອບບີ່ผ่าน และเพื่อจะให้ยอดเงินนั้นได้ เนาะทุกคนเนาะซึ่ง อ่า ບ໋ອບບີ່ก็ตั้งใจเฮ็ดช่อง YouTube นี่ก็แบบว่า แบบเพื่อจะได้เงินทางช่อง YouTube เนาะทางแอป TikTok ก็ได้คือกันแต่ว่า ບ໋ອບບີ່บ่ฮู้ทางเอาแต่ว่าช่อง YouTube เอาฮู้เอาฮู้เอาอยู่ เงินช่อง YouTube ออกมาได้ได้แล้วก็แบบไปกดเอาอยู่ใน อยู่ในตู้แหละตู้ตู้ เอ ที เอ็ม หั่นล่ะ ตู้กดเงินนั่นล่ะ ง่ายๆซึ่งแอป TikTok สิไปกดอยู่ไส นี่มันบ่ฮู้นะ ซึ่ง ບ໋ອບບີ່ก็ แม่นไผติดตามช่อง YouTube ບ໋ອບບີ່มา ບ໋ອບບີ່ก็จะติดตามกลับนะ ບ໋ອບບີ່เนาะทุกคนเนาะซึ่งเจ้าติดตามให้ข้อยข้อยก็ติดตามให้เจ้าทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าติดตามมาข้อยก็ติดตามกลับเด้อซึ่ง อ่า ບ໋ອບບີ່ได้ภูมิใจเนาะ ที่ว่าไผติดตามมา ບ໋ອບບີ່ก็ติดตามกลับ ไผเม้นมา ບ໋ອບບີ່ก็จะเม้นกลับเม้นที่ว่าขอบใจ มีความสุขเนาะซึ่งที่กับช่อง YouTube นี่มีความสุขหลายหลาย ບ໋ອບບີ່ฮ้อน ซึ่งก็มีความสุขหลายเนาะกับช่อง YouTube เพื่อว่า เพื่อแบบ มีความสุขแล้วก็เพื่อแบบมีสนุกสนาน มีคนมาเม้นเยอะมีคนมาพูดเยอะ ບ໋ອບບີ່ก็ก็ภูมิใจแล้วที่ว่า มีคนมา มาเม้นหยอกมีคนมาเม้นเป็นกำลังใจให้ ບ໋ອບບີ່ก็แบบดีใจแล้วก็ภูมิใจเลยภูมิใจหลา ยหลายทุกคนเนาะ สำหรับใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง ติ้ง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 ให้บ໋อบบี่เด้อทุกคน นะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ จะจะถึงฝากที่ฝากบอกที่ว่า คนที่สำหรับเข้าติดตามก็ขอขอบใจขอขอบใจเนาะ คนที่คนไหนที่เข้าติดตาม ตื่นมาให้ได้เงินล้าน นอนให้ได้เงินแสน ไปเฮ็ดการเฮ็ดเวียกให้ได้ บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ ให้อยู่แดงให้แต่มีความสุข ให้เงินไหลมา หาเงินให้ได้ หาทองให้ได้ ให้มีความสุขความเจริญเด้อบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้รถล้มบ่ให้เป็นหยังเด้อทุกคนเด้อสำหรับคนใดที่ว่าเข้ามาติดตามให้บ໋อบบี่เด้อ บ໋อบบี่อวยพรได้ส่ำนี้เนาะ บ໋อบบี่ก็เป็นคนที่ว่าอวยอวยพรบ่เป็นหั้นนะ